เกิดอะไรขึ้นซุปตาร์สาวยุติกิจการรัวๆ 4 สตูดิโอปิดวันเดียวรวด ย้อนกลับไปช่วงต้นปี 2022 เกิดข่าวช็อกสะเทือนวงการบันเทิงจีนไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อคู่รักซุปตาร์แองเจลาเบบี้และสามีหวงเสี่ยวหมิง ได้ออกมาประกาศว่าเซ็นใบหย่าแยกทางกันแล้ว แต่ยังคงไว้ฐานะพ่อแม่ของลูกเท่านั้น ล่าสุดแองเจลาเบบี้ตกเป็นประเด็นข่าวอีกครั้ง หลังจากชาวเน็ตพบว่า ซุปตาร์ได้ปิดกิจการสตูดิโอผลิตสื่อบันเทิงในมณฑลเจียงซู พร้อมกันในวันเดียว รวมทั้งสิ้น 4 แห่งด้วยกัน และสงสัยว่าอาจเป็นเพราะเหตุผลด้านภาษี ชาวเน็ตหลายคนวิเคราะห์สาเหตุการปิดสตูดิโอทีเดียว 4 แห่ง สงสัยว่าแองเจลาเบบี้เปิดบริษัทเหล่านี้ขึ้นเพื่อดึงดูดนักลงทุน และเพื่อหลีกเลี่ยงการเก็บภาษีอย่างถูกกฎหมาย เธอน่าจะปิดกิจการเนื่องจากการจัดการที่ไม่ดี และขาดเงินทุนและพนักงาน จากการปราบปรามการเลี่ยงภาษีในประเทศจีน กับคนดังเช่น ฟ่านปิงปิง และเติ้งหลุน หลายคนหวังว่าแองเจลาเบบี้จะไม่กลายเป็นเป้าหมายต่อไป